สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าหน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่องหน่อยอุ่นเรือนทุกช่องทางแล้วก็กราบขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคลิปหน่อยได้อจ้ามื้อนี้จ้าปิดหน้าเพราะว่าออกมาข้างนอก วันนี้เรามาที่ไหนคะสวัสดี say hello
Hello, สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ What your name?
Uh, Karan.
การันการันการันเพิ่นเป็นลูกชายของเอ่อผู้จัดการอยู่โรงงานมื้อนี้ where we come คะ Where we come today?
Uh, Lal Bagh Palace.
Mean
Uh, it's like home home of king so many years ago.
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค โอเคเบิ่งนี่จ้า
देखते तो foreigner भी रहता है। He, he is the first one.
Yes.
First king,
อ่าฮะ
then this one, there is so many kings.
อืม This is queen, right? ก็จะเป็นก็จะเป็นกษัตริย์เฮาก็สิเบิ่งปีอันนี้เป็นกษัตริย์ของเพิ่นทั้งเบิดที่มีอยู่ก็เป็นกษัตริย์ก็คือเราก็คือแบบที่จะมาเบิ่งอันมาเบิ่งประวัติเพิ่นนั่นล่ะเนาะจ้ะนี่จ้ะก็เหมือนจะมาดูประวัติ
nineteen, nineteen forty-eight last king. Then now government have this.
อ๋อ อ๋อโอเค This is like a uh Coliseum or not we call, right?
Yes.
อ่าฮะนี่จ้ะก็จะเป็นประวัตินี่จ้ะพี่น้อง This is what?
Uh, for eat.
อ๋ อ
People, so many people eat long time before. Yeah.
อ๋อ ตอนนี้คือรัฐบาล government this is uh government take care, right? เป็นของแบบรัฐบาลดูแล อันนี้สิเป็นห้องกินข้าวจ้ะ นี่สิเป็นห้องกินข้าวแบบเก่าหมดเลยพี่น้องของเก่าแก่เลยจ้าโอเค โอเค you go. อืมโอ้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นห้อง อ่าเขาเพิ่นเอิ้นว่าหยังก็ผ่อนคลายบ่ห้องพักผ่อนห้องพักผ่อนมีฮอดโต๊ะสนุกห้องพักผ่อนโอ้เพิ่งสิรู้ว่าคนอินเดียเพิ่นมักเล่นสนุกเนาะมิน่าผู้ชายอยู่บ้านก็มักมักสนุกจ้ะ
So many books are here for reading.
อ๋อจ้า เราเดี๋ยวไปข้างนอกแล้วจ้าข้างในเข้าไปข้างใน
You look this.
For for king.
Yes, kill kill at that time. Shooting tiger shoot. King shoot the tiger at, the, at so long time before.
อ๋อ
This before hundred years.
ว้าวกว่าร้อยปี This is star
No, this is real, real. Yes. This is real and have have something inside too.
อ่า
That one also real, this one also real.
อันนี้เพิ่นสตาร์ฟไว้พี่น้องจ้าเสือนี่เพิ่นสตาร์ฟไว้เป็นเสือจริงเพิ่นสตาร์ฟไว้จ้าว้าว อันนี้ก็จะเป็นคือจังท้องพระโรงเพิ่นเหรอล่ะนี่คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นท้องพระโรงค่ะ โอเค <laughs> Thank you. Namaste. Is it what? Lift?
Lift. This is lift, lift.
ลิฟต์อ๋อลิฟต์จ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็จะเป็นแบบ ว้าว เป็นเหมือนลิฟต์ชัก อ๋อ เหมือนลิฟต์ชักรอกหรือเปล่า อืมถนนหนึ่งไหล ว้าว ไป go
They they have something in body of tiger
อ่า
to keep it stand
อ่า
same like
อื ม
so long time.
อืมโอ้โหมากกว่าหนึ่งร้อยปีนั่นหว่า What's this? โอ้พี่น้องจ๋าพอนั้นเราก็ขนลุกอยู่นะ มากคือจังแบบคล้ายๆกับยังมีอะไรอยู่เนาะทุกที่เนาะพี่น้องจ๋าสิคือบ้านเฮาก็สิมีหยังอยู่ข้างในเนาะจ้ะที่สุดของที่สุดเรามาแล้ว ที่สุดของที่สุดคือใส่ชุดนี่จ้ะใส่ชุดลายผ้าถุงมาเที่ยววังในหลวงวังราชินีเพิ่นนี่จ้ะนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งดูสิอืมเห็นมาจากสถาปัตยกรรมเพิ่นสวยงามมาก ก็อ๋อทะลุกับห้องนั้นจะสามารถย่างทะลุกันได้นี่จ้ะประตูนี่ประตูทะลุกับห้องเมื่อกี้ทะลุกันได้จ้ะยังสมบูรณ์มากพี่น้องเป็นสองร้อยปีแต่ยังสมบูรณ์มากนี่จ้ะ <laughs> ปลั๊กไฟก็ยังแบบเป็นเดิมๆอยู่เป็นห้องว้าวทุกห้องก็มีความหมายหมดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามันสิออกแนวแบบแนวอังกฤษอังกฤษอะเนาะเพราะว่าสมัยก่อนนี่เพิ่นเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษอ่าฮะนี่ก็เป็นเสืออีกตัวหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกันเป็นสองตัวตรงข้ามกันแบบนี้จ้ะอยู่ท้องพระโรงนี่เป็นเสือจริงเพิ่นสตาร์ฟไว้อายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีจ้ะพี่น้องจ๋าเสือเสือนี่เป็นเสือที่กษัตริย์เพิ่นยิงจ้ะพี่น้องจ๋าประมาณห้าหกตัวอันนี้เป็นเสือจริงเพราะเพิ่นยิงได้เพิ่นก็เอาตัวมาแล้วเพิ่นก็ควักใส่ควักคู่เฮียงเอาแล้วก็สตาร์ฟไว้จ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะข้างบนก็มีอยู่ข้างบนพูนก็มีคือสิบ่ได้ขึ้นไป <laughs> เป็นแบบขนลุกจังใดบอกนี่ทุกมุมก็จะมีรปภนั่งอยู่จะมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ไปไหนดูสิ อ๋อ can go up.
Yes, if you want to look, and then we can go up.
อ๋อโอเค อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ นี่น่าจะเป็นห้อง meeting room. Yeah.
Yes, eating.
Eat or meeting?
No, no, eat.
Eating.
Yes.
อืม นี่จะสวยมากนี่ไงก็จะมีรูปของพระมหากษัตริย์เพิ่นแล้วก็พระราชินี สวยมาก หน่อยว่าสถาปัตยกรรมออกแบบอังกฤษหน่อยว่านะคะ เพราะว่าเพิ่นเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะเมื่อเนี่ยค่ะ นี่ก็จะทะลุไปห้องนู้นได้ สวยงามมากจ้ะโอเคค่ะ นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งอุ้ยนี่เป็นสีแบบสีอหย่างนี้คันหน่อยว่าบ่ผิดสีฟ้าอ่อนๆ เป็นแบบพาสเทล pastel color อุ้ย sorry, this is pastel color, new color หน่อย
Yes, they renovate.
Renovate.
Yes, they paint paint it.
อ๋อ Ah, yeah, this is very good color because this uh
This look new.
new, yeah, new color.
But look, they they not change
Yeah.
seat, everything same.
Same, yeah, but just uh renovate, yeah, for new. สีสวยมาก สีพาสเทลสวยมาก นี่ก็น่าจะเป็นห้องประชุม หรือห้องอะไรสักอย่างของเพิ่นยังสมบูรณ์มาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ Same, not change. นี่เป็นออฟฟิศของเพิ่นนะจ๊ะก็เป็นตู้ไม้สวยๆ ตู้ไม้สวยๆ <laughs> จ้าก็จะเป็นห้องเป็นออฟฟิศของเพิ่นสวยงามพี่น้องจ๋ายังสมบูรณ์ทุกอย่างยังสมบูรณ์อยู่เลย อาจจะแบบเป็นสีใหม่เพราะว่าก็ต้องบูรณะเนาะจ้ะทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมสวยงามค่ะว้าวอันนี้ก็น่าจะเป็นโอ้เป็นห้องเหมือนห้องโถงห้องรับแขก พี่น้องมาเจอกันโอ้ยสวยมาก สวยมาก very beautiful เนี่ยค่ะสวยงามมากนี่น่าจะเป็นเก้าอี้ที่กษัตริย์เพิ่นนั่งก็อาจจะนั่งประชุมห้องรับแขกอันนี้ก็เป็นห้อง ห้องหลายหลายพี่น้องแต่ว่าก็ปัตยกรรมก็เนี่ยจ้ะเป็นเหมือนเป็นคือจังคริสเนาะคริสต์เนาะเอ่อคารันคริสต์เนาะคริสเตียนเนาะสิเอ่อ
Maybe not because uh, the the king is not Christian.
อ๋อ แต่ว่ารูปแบบเห็นภาพแล้วแบบเหมือนเป็นเหมือนเป็นเอ่อคริสเตียน but not right สวยมาก สวยงามมาก ก็จะเป็นแบบห้องนั่งเล่นหรืออะไรสักอย่างของเพิ่นนะจ๊ะสวยงามมากเลยมักมักคือมักฝีมือเพิ่นฝีมือเพิ่นแบบละเอียดมาก คนอินเดียคือแบบฝีมือดีมาก สวยงามมากจ้ะในบอกเลย แม้แต่ถาดเพิ่นปักเหรียญปักเอียงกระซางสาลงสาหลีสวยมากอือหือโอเคค่ะ
Upstairs there are same tiger, maybe three or four.
อ๋อ upstairs ข้างบนก็มีเสืออีก น่าจะประมาณสามถึงสี่ตัวสั่นกันปะข้างบนก็จะเป็นแบบหลายชั้นอยู่นะนี่จ้ะก็จะขึ้นไปอีกสองชั้น one step อ๋อ one step right อ๋อ
Yes.
ชั้นเดียว ขึ้นไปก็ชั้นเดียวแต่ว่าหลังคาก็จะสูง หลังคาจะโปร่งแบบนี้อันนี้จ้ะหลังคาก็จะสูงนึกว่ามันสองชั้นหลังคาก็จะโปร่งแบบนี้ สวยงามมากจ๊ะเอ๋พี่เสือ โอเคจ้ะพี่น้อยจ้าตอนนี้เราก็จะออกไปแล้วจ้ะพาเบิร์ครบแล้วข้างบน thank you <laughs> ข้างบนก็ขึ้นไม่ได้จ้ะยังไม่ให้ขึ้นเอ่อ ask him how long we can go inside. Uh, ask him.
You want to shoot outside?
No, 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 go inside upstairs.
Uh, ऊपर ऊपर कब चालू होगा?
ถาม
सात साल बाद।
ถามเพิ่น
सात साल तो चालू नहीं होगा।
ถามเพิ่นว่ายังไม่ได้ขึ้น
It will take so long time, maybe two years, three years.
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค โอเคค่ะ ข้างในก็จบแค่นี้ เสร็จแล้วทีนี้
We can also shoot outside.
เราใส่โอเค เดี๋ยวเราไปดูอ่าลานข้างนอกไปดูสวน ไปดูอะไรข้างนอกแล้วจ้ะขึ้นเลยจ้ะไปลงมาข้างนอกแล้วนะคะ มีฝนหยดอยู่แม่งๆมันต้นโพจ้ะพี่น้องบ่ต่างจากบ้านเฮาอันนี้ก็จะเป็นต้นโพเห็นไหมคะต้นโพนี่ก็จะเป็นต้นมะม่วงก็สิบ่ต่างจากบ้านเฮาจ้ะต้นโพต้นมะม่วงแม้แต่ดอกอันนี้ก็สิเป็นคือบ้านเฮา <laughs> Same Thai.
Oh,
Yeah, Thai also have. <laughs>
some kind of
อืม
waterfall and backside they have old old swimming pool.
อ๋อโอเค นี่ก็จะเป็นกษัตริย์ของคุณเนี่ยเห็นไหม This king, right?
Yes.
เบิ่งพี่น้องเพิ่นแต่งโตวคือจังคนอังกฤษเลยเห็นไหม This is uh own India shirt
Yes, yes. Same, same, same like Britishers, you know.
อ่าฮะอ๋อ yeah.
Yes, same.
Yeah เห็นไหมจ๊ะเป็นเป็นแบบแต่งตัวแบบคนอังกฤษ This is Queen.
Yes.
นี่จะเป็นราชินีของเพิ่นเห็นไหมจ๊ะเพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นเป็นอินเดียเพิ่นเป็นเมืองขึ้นของอันอังกฤษนะจ๊ะนี่ถ้าเรามองไปข้างในนะจ๊ะพี่น้องนี่จะเป็นพระราชินีของเพิ่นก็ยังเป็นคือแบบเป็นที่ยังฝรั่งมาจ้ะเห็นไหมเห็นพระราชินีของเพิ่นเป็นยางทางยางขึ้นสิคู่กันนี่จ้ะมาเบิ่งตึกก็ปลายตึกที่เขายางเข้าไปข้างในปลายตึกทางนู้นนี่มีห้องต่างๆที่เราเห็นโอ้สิ
Yes, yes.
เออ
Broken. Maybe they renovate.
Yeah เห็นไหมจ๊ะที่เพิ่นบ่ให้ขึ้นข้างบนเนี่ยจ้ะข้างบนยังต้องแบบ renovate ยังจะต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยค่ะแต่ว่าคนก็มาหลายเห็นไหม Have people so much see?
Yes, yes.
โอเคโอ้ไทยจ้ะ <laughs> จ้ะน้องจ้าคือกันกับบ้านเฮาคุณน่ะเสียงน้องมีดอกแก้วเดินคือกันกับบ้านเฮาเลยพี่น้องอันนี้คงหน่อยมากน่ะคำแน่จังหน่อยกกม่วงกกดอกแก้วกกดอกคุณนายลั่นทมจ้าคุณน่ะมีคือบ้านเฮาทีนี้ where we go go for eat right?
Yes.
อ่ะเดี๋ยวสิพาไปหาอย่างกิน what what we eat?
Uh,
Beside
we have so so many vegetarian food,
ไก่ไก่ อ่า
but it's not same like Thai.
Ah.
Not not have non-vegetarian food.
อ่า no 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 ไม่มีเนื้อสัตว์จ้ะบ่มี เนื้อสัตว์
You can eat if you want. Have chicken.
No no can eat anything. Eat real uh real India food.
Yes.
Yes. วันนี้เห็นไหมเรามีหนุ่มหล่อพามาสิได้บ่เพื่อเพิ่นเป็นลูกชายของผู้จัดการอยู่โรงงาน <laughs> จ้ะทีนี้เราก็จะออกไปแล้วค่ะ โอเคค่ะไปโอ้แย่เห็นเราบอกพ่อคุณได้พ่อใหญ่ไปเราก็จะไปแล้วค่ะ โอเค พี่น้องจ๋าไปเดี๋ยวเขาไปเบิงไปดูร้านนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้กินอะไร นี่เป็น โอ้ย สาธุ สาธุจ้าจะเป็นอ่าหมู่บ้านที่กำลังอยู่จากท่านสาธุ สาธุค่ะ Same พัทยานะ At night.
Yes.
Yes. นี่จ้ะก็จะมีแบบของกินอืมว้าว เห็นไหมคะ ก็มีที่แบบให้หนุ่มๆ เดี๋ยววันหน้าเราไปแบบ เดี๋ยวมื้อหน้าเราไปเบิ่งคลับในอินเดียดีกว่าเนาะจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าชีวิตกลางคืนเป็นจั่งใดโอ้ยฝนตก <laughs> โอ้ยคนไหนมีตลอดสายทางเลยจ้ะ ของกินเยอะมาก วันนี้การันพาทัวร์ตอนกลางคืน <laughs> อันนี้ก็สิเป็นเต้าหู้จ้ะ เต้าหู้บาร์บีคิวเนาะคารัน เช่าฟู same บาร์บีคิวนะ
Yes,
เช่าฟูบาร์บีคิว
yes.
อ่าอ๋อ
But but have name paneer.
อ๋อ เต้าหู้บาร์บีคิวอินเดีย name พานีอืม เห็นไหมจ๊ะ ของกินเยอะแยะอยู่ โอเคครับ มาจ้ะ ตบท้ายด้วยมื้อเย็น <laughs> ไป นี่จ้ะ นี้เพิ่นพามากินร้านนี้ มาเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่กะลันกะลันไก่ข่อย ไก่หน่อยพามากินนี่ โอเคจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิได้กินหยังแหน่แนวกิน For what?
Samosa.
ซาโมซา ซาโมซาสำหรับสองคนจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชนะจ๊ะ มาแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันโอ้ big
This this uh, spicy. I order sweet one for you.
อ๋อ โอเค จะเป็นแบบนี้ โอเค มา โอเค นี่จ้ะ มาดูกัน อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแซนด์วิชเด้อจ้ะ What?
For you.
อือ
This cheese, cheese, not sandwich.
ทุกอย่างมีแต่ มันฝรั่งแต่ไม่มีเนื้อสัตว์ no non veg อืม อร่อยมาก Good Good idea. If new home you make like this. Yeah, for food because I come at home, right? You take care very good.
Good, good.
อืมอืม What is it?
This cheese chutney sandwich.
Cheese
Chutney
กระบือ
sandwich.
แซนแซนด์วิช <laughs> โอเค easy อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชแต่บ่เผ็ด แต่อันนี้จะเป็นแซนด์วิชแต่จะเผ็ด โอเค Order so much. Can you make this a little? My God.
อันนี้มาชิมดูว่าจะเป็นยังไง
If at home, I can eat this three.
อ๋อโอเค
No, <laughs> not now.
อืม
Because this big. My home mom cook this
อ๋อ Good.
नहीं खाना
ก็จะมีชีสค่ะ
खाना
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ของเพิ่นสิมีแต่ไม้เด้อจ้ะจะเป็นช้อนแบบเป็นไม้นี้
Spicy? You can this you can try.
<laughs> Yeah, it's okay. This is have cheese.
Yes.
Yeah, have cheese also. Try this. อันนี้ก็จะเป็นแบบ noodle ก็สิเป็นเส้นแบบคือสปาเกตตีเฮาจ้ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือไม่มีเนื้อสัตว์เด้อจ้ะอืม Good.
Good.
Same Thai. Good. คือจังผัดก๋วยเตี๋ยวผัดมาม่าบ้านเฮาจ้ะแซ่บมาก ว้าว Good. It's so much. Hey yo. <laughs> พ่อก็แบบพ่อก็ล้านนี่แม่ก็ล้านพ่อก็ล้านเป็นผู้จัดการอยู่โรงงานคุณชายจ้ะนี่แม่กราน <laughs> มากินข้าวกันจ้ะนั่นแหละพ่อเพิ่นเป็นผู้จัดการอยู่โรงงานจ้ะอยู่โรงงานคุณชายมาเป็นสามสิบปีแล้วค่ะก่อนกำลังสิเกิดอีก <laughs> วันนี้ก็เลยพามาดามมาเที่ยวจ้ะการ today การ take care มาดาม <laughs> today holiday holiday การ
ज्यादा वाला चेक करा
โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชชีสค่ะ อันนี้ไม่เผ็ด กรานบอกไม่เผ็ด อันนี้สำหรับมาดามหมดเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวหน่อยกินชิ้นนี้แล้วกะสิลากันได้จ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยเผ็ด <laughs> What drink? See color. This drink what?
Mm,
White color like this.
uh, it's jamun salt.
ยามุง
Yes.
อืม
Uh,
สีคือจังมันม่วง อ่า yeah, same in Thai. บ่เผ็ดจ้ะอันนั้นเผ็ดแห้ง โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้หน่อยขอลาไปแค่นี้มื้อนี้พาเที่ยวซ้ำนี่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่มาเบิ่งว่าสิได้พาไปไสเด้อจ้าคลิปนี้ลาไปแค่นี้ค่ะอยู่ดีมีแฮงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายแต่รักทุกคนนะคะบายค่ะบ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบาย